คนนักร้องบ้าเลยไปขอจับมือแฟนเพลง
จะรอให้เขาลุกไม่ ต้องรอบ่าย 3เลยเหรอคุณ
เอาอย่างนี้พบกับนักร้องสาวผมเลย ปามี่มา
อ้าวมาน้องปามี่
มา
เฮ้ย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 
มือสูงสูง
เฮ้ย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 
เย่เย่ วัยรุ่น
โอ้โห
บอกกับฉันได้ไหมว่ามันเป็นความจริงหรือว่าฉัน ใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ บอกความในใจกับฉัน อยากจะรู้ว่าใจเธอคิดเช่นไร อ้าว มา จะแกล้งกันนะเธออยากเห็นน้ำตาของฉันใช่ไหม อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก็จะพูดอะไรออกมาอยากจะเคยเธอสัญญาแต่เธอไม่ทำให้ฉันต้องเสียใจ
อ้าว
ก็ความรัก ครูคะ ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดเช่นนี้บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่าเนื้อคู่ ทำไมเธอถึงใจรักเธอรู้ไหมท่านี้ค่ะอาจารย์หนูขอท่านี้ค่ะ ทำไม
โอ้โห
เป็นแบบนี้เราเคยจะรักที่ชอบโอ้ หนึ่งดาวค่ะอยากจะ ขอค่ะแค่ไหนก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาแต่เธอไม่ทำให้ฉันต้องร้องไห้ก็ความรักของเรายังดีใช่ไหม
น้องๆขอชูมือสูงๆหน่อยเก็บภาพกัน
ในความฝันเรายังมีเริ่มเปรี้ยวแล้วเริ่มเปรี้ยวแล้วใจฉันนะมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดเช่นนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอ้าวใช่ วัยรุ่นหน้าตาดีขอเสียงอีกทีแล้ว น่ารักที่สุดเลย เยอะ สุดท้ายแล้วค่ะร้องได้ช่วยกันนะจ๊ะ one two ก็ความรักของเรายังดีอยู่ใช่ไหม
มือสูงสูง
อันในความฝัน ไม่ได้ยิน ด้านซ้ายค่ะ และความรักของเรายังคง อยากจะเคยเธอได้พูดเช่นนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านด้วยนะคะ เย้ ขอบคุณค่ะ
ว้าว
ปรบมือดังๆให้เธอเลยฮะ
ค่ะ
แต่ตรงนี้ผมไม่อยากปรบมือดังๆให้เธอเท่าไหร่
ทำไมฮะ
ขอเสียงปรบมือให้อาจารย์ท่านนี้ดีกว่าแล้วกัน
โอ้สุดยอดมากเลย
โอ
ผมชอบ้มากอ่ะ
ท่าไหนพี่
เมื่อกี้ทำที่อาจารย์ทำเมื่อกี้ทำไง
ขอทับพัดโอ้โห
อาจารย์ทำได้น่ารักมากอ่ะ
และอีกท่าหนึ่งอีกท่าหนึ่ง
ท่านี้ไง
ดึงดาวดึงดาว
อีกท่าโอ้โห
อาจารย์งงอาจารย์ยืน
ดึงไม่ไหวแล้ว
ปามี่หรือสกอยถามจริงๆเมื่อกี้ท่าเต้น
โอ๊ยเดี๋ยวนี้เด็กวัยรุ่นแนวนี้เขาต้องแนวนี้ทั้งนั้นพี่
อ๋อต้องแนวนี้ใช่ไหม
หนูไม่อยากนะข้างในนี่
อ๋อ
เยอะเยอะเยอะ
ผมอยากจะถามนิดนึงฮะไอ้ท่าเมื่อกี้ลองเต้นแบบเมื่อกี้ดิ
ทำไมอะ
ผมแปลกใจอย่างฮะ ท่าเต้นนี้มันระบุในกระทรวงศึกษาธิการแล้วใช่ไหม
ต้องเต้นทุกที่
เจอที่ไหนเต้นท่านี้ทั้งนั้นเลยจริงๆได้
มันคือท่าแสวงหา
ใช่
เบนเต้นได้ไหม
แฮ่
เต้นได้ไหม
บ้าเสียลุคพี่ไม่ได้
เอ้ยนิดนึงนะลองฝืนๆดูลองฝืนๆดูอะ
เอ้ยนิดนึง เออ
ฝืนๆนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวไม่ต้องเยอะแบบ
นิดเดียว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 
นิดเดียวแอบแอบเต้นแอบแอบเลย
เต้นยังไงนะ
อย่างนี้ไง อุ๊ยอายจังเลย
ดู นี่ดูเนี่ย แอบแอบพอนะไม่ต้องเยอะนะเดี๋ยวเสียสวยจริงๆเชื่อพี่
เป็นนิดนึงนิด
นิดเดียวพอ
นิดเดียวพอนิดเดียวจริงๆ
โอ้โห
โอ้โห
อ๋อ
หมดละ
บ้าเหรอให้ทำอะไรก็ไม่รู้
หมดละ
หมดกัน
หมดแล้วเรียบร้อย
เบน
แม่
น้องเบน
ไหนไหน music มาอีกทีนะ จริงๆวิธีการเต้นเนี่ยเราต้องให้เกียรติรุ่นพี่พี่แจ็คยืนนี้ครับยืนนี้
อะไรครับผม
แล้วเวลาเราเต้นกับรุ่นพี่เราต้องให้เกียรติเขาเราต้องโค้งก่อน
เดี๋ยว
อันนี้ถือว่าเป็นการให้เกียรติรุ่นพี่นะ
กลับไปเล่นที่บ้านกันสองคนมา
ไม่เอาเท้าขึ้นมาบนนี้เลยนะเฮ้ย
อ่ะ
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไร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 ครับผม
ขอกราบแทบเท้าขอโทษ
เอาอย่างนี้เหลือศิลปินอีกหนึ่งท่าน
เฮ้ยยังมีอีกเหรอ
วันนี้ผมขอเอาใจอาจารย์หน่อยดีกว่าแล้วกันเป็นศิลปินที่ดังมาก
ดังมาก
พบกับเขาครับพี่เป้าสายันครับ
เฮ้ย